ออกมาเดินเล่น ปวดฉี่ปวดอึป่ะ นี่มันเพิ่งจะห้าโมง หาฝน แล้วเนี่ยตรงท้องไม่รู้ไปแพ้อะไรมา แม่เห็นเป็นแบบ เนี่ยนะแม่แม่นั่งถ่ายก่อน แม่เห็นเป็นแบบกลมๆกลมๆเหมือนจะแพ้เนี่ยน่ะใต้ท้องแพ้อะไรไม่รู้ แม่ยังสงสัยอยู่ ว่าอาหารหรือเปล่า เนี่ย อ๋อตาแบ๊วอยู่ ฝน แม่ดูตาสิลูก อ๋อ ตาไม่เป็นอะไร เออ ละคาง แม่มานั่งเกะกะ <laughs> เดี๋ยวเก็บ เก็บของก่อน เก็บของก่อน เกะกะ เกะกะ แม่เกะกะ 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 แม่เกะกะฝน อ่ะแม่เก็บก่อน แม่เก็บสมบัติก่อน ฝนจะทำอะไรฝนก็ทำไป แม่เกะกะฝน แม่เกะกะฝน อ่ะ
จริงๆมันไม่มันไม่ใช่เวลาฝนเลยนะเนี่ย
อ้าว แม่ก็มือนึงเก็บของ มือนึงก็ ฝน ตาไงลูก แม่ดูตาดิ แม่ดูตาสิลูก ข้างหลังแม่ก็หยอดยาให้ก็เลอะเทอะไปหมด แม่ดูหลังสิลูก อืม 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 อ่ะ เอาที่สบายใจ เดี๋ยวแม่เข้าบ้านก่อนแล้ว ไปทำน้อง เมื่อเย็นอาการไม่ค่อยดีค่ะ เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ กินข้าวกินแม่อ้อมให้กินถ่านไปแล้ว เนี่ยหน้าตายังของขวางอยู่เลยเนี่ย แม่อ้อมหนักใจแล้วเนี่ย เนี่ยตาขวางมากเลยอะ จะรอดไหมเนี่ยคืนนี้คะลูกฝน ฮะ คืนนี้จะรอดไหมเนี่ย แม่ให้กินถ่านไปแล้วสองก้อนน่ะ ตาขวางมากเลยอะ หรือว่าไปมาแล้วเนี่ย แม่ยังไม่ได้ไปดูเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อน หน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม่ห่วงนะเนี่ย คือตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ย คือ ไปฉี่ไปอึตอนประมาณสี่ห้าโมงเย็นมันผิดวิสัย ประมาณห้าโมงกว่าๆมันผิดวิสัยแล้วก็ คือแบบ อืม เหมือนกับตัวเองไม่ค่อยรู้สึกตัว แล้ว แล้วเนี่ย เนี่ยกระวนกระวายเนี่ย กระวนกระวายเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม กินข้าว กระวนกระวายคือ เมื่อกี้ก็เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก ไอ้เราจะเอาพัดลมจ่อหัวก็ไม่ให้เราจ่อ มันผิดปกติไง เดี๋ยวแม่อ้อมจะลองเปิดกรงให้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะดีขึ้นหรือยัง เพราะว่าแม่อ้อมก็พัดลมจ่อแล้วอะค่ะ ฝนไหนแม่ดูตาสิลูก เป็นยังไงลูก ดีขึ้นแล้วค่ะ นอนลูกโอ้นอน แม่แอบเปิดนอนถอนหายใจด้วย แม่แอบเปิดกรงเพราะว่า คือเรียบร้อยแล้วแม่ก็แอบเปิดกรงไป แอบเปิดกรงคุณชายค่ะ เพราะว่าเป็นห่วงกลัวจะชักอีก แต่ดูตาแล้วไม่น่าจะชักอะค่ะ คืนนี้ แล้วก็ เออ วันนี้คุณเอกสิทธิ์ก็แวะมาเยี่ยมเหมือนเดิมค่ะ สามสี่บ้านค่ะ แล้วก็ซื้อซีซ่ามาให้หลบฝน วันนี้คุณเอกสิทธิ์อุตส่าห์เลือกเป็นตัวแซลมอนด้วยนะ เอามาให้หลบฝนกิน หมดไปแล้วค่ะหนึ่งป๋องนะคะ แล้วก็มีของมาฝากแม่ มีน้ำ มีขนมจีน มีผ้าขนหนูนะคะ ก็ฝากทุกบ้านทั่วถึงค่ะ สามบ้านสี่บ้าน มีบ้านแม่เกียง บ้านแม่เอ๋ บ้านพี่หนึ่ง แล้วก็บ้านแม่อ้อมค่ะ สี่บ้าน คุณเอกสิทธิ์อุตส่าห์มา ก็แม่อ้อมขอขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆนะคะ แซลมอนหลบฝนชอบมากค่ะ แซลมอนผักขมมั้ง รู้สึกจะเป็นแซลมอนผักขมมั้ง แม่อ้อมให้กินพร้อมกับคาร์บอน วันนี้ก็คือแม่อ้อมให้กินยาแค่เม็ดเดียว ไม่ได้ให้กินเยอะ แต่ต้องจ่อพัดลมมาอยู่อย่างเงี้ย เพราะอากาศร้อนไม่ได้เลยอะค่ะ ต้องจ่อกันอยู่อย่างนี้ แล้วก็มาช่วงหัวค่ำเดินเข้าเดินออกมันร้อนหรือยังไงไม่รู้มันร้อนคงจะร้อนข้างในเขาอะไรค่ะ แต่นี่นอนสบายแล้วล่ะ แม่อ้อมก็หวังว่าคงจะไม่เป็นอะไรนะ อืม เดินเข้าเดินออกแม่ก็เดินเข้าเดินออกห่วงหลบฝนอยู่เนี่ย อืม